สวัสดีเพื่อนๆนะผมใครที่หาทางครับผมมีเบอร์เก่าอยู่แล้ว แล้วอยากได้ในส่วนของอินเทอร์เน็ตซิมนะครับที่เป็นแบบรายปี เอาไปใช้งานนะครับผมโดยที่ซิมเก่าเราใช้งานด้วยนะครับไม่อยากเปลี่ยนเบอร์นะ พวกแอปธนาคารญาติพี่น้องเราสามารถโทรได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวเรามาบอกเทคนิคกันนะครับสำหรับปี 2024 เราจะใช้งานอย่างไรนะครับช่องทางที่ 1 คือซิมอินเทอร์เน็ตนะครับที่เราจะสั่งซื้อนะครับผมเอาไปใช้งานกับ Android นะครับมือถือ Android ส่วนใหญ่นะครับจะมีสล็อตใส่ซิมนะ2สล็อตนั่นเองเพื่อนๆดูกันดีๆนะครับที่สล็อตใส่ซิมนะเอาซิมเน็ตนะครับผมอินเทอร์เน็ตรายปีเงี้ยซื้อไป1ซิมแล้วเรามีซิมเก่าอยู่แล้วใช่ไหมเราไม่ต้องยกเลิกนะเอาซิมเก่าเราเอาไปเปลี่ยนเป็นแบบเติมเงินเพื่อนๆย้ำนะครับเอาซิมเบอร์เก่าเราพวกแอปธนาคารญาติพี่น้องโทรได้ปกติเข้าแอปธนาคารได้ปกตินะครับผมใช้ร่วมกับซิมหลักเราได้นะครับโดยที่เราเอาซิมหลักของเรานะครับไปใส่สล็อตที่2เปลี่ยนเป็นแบบเติมเงินแล้วไปกดซื้อวันนะครับเติมเงินนะครับอย่างผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบเติมเงินของค่ายทรูนะครับซิมหลักผมนะเอาไว้เข้าแอปธนาคารเอาไว้แบบญาติพี่น้องโทรเงี้ยผมซื้อวันนะครับผม15 บาท เติมไป20 บาทซื้อวันนะครับผม15 บาทซื้อวันได้6 เดือนหรือว่าครึ่งปีนั่นเองครับซื้อไปอีก15 บาทนะครับได้อีก6 เดือนเป็น1ปีโดยที่เราไม่ต้องไปเติมเบอร์หลักเลยนะไม่ต้องไปเติมเงินไม่ต้องเติมเน็ตเลยเราแค่ซื้อวันทิ้งเอาไว้ครับผมจะใช้ซื้อเนี่ยไม่เกิน1ปีนะซื้อไป2รอบ15 15คือเสีย30 บาทได้วันนะครับ1ปีเต็มหรือว่า365 วันนั่นเองครับอันนี้คือในส่วนของเบอร์หลักเบอร์เก่าเราที่เราต้องเก็บไว้นั่นเองครับเอาไว้เข้าแอปธนาคารเอาไว้รับ OTP เอาไว้ในส่วนของการใช้งานโทรเข้าโทรออกกับญาติพี่น้องอะไรเงี้ยที่เขาจะโทรมาหาเรานะได้เลยนะครับแล้วเอาซิมอินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะครับซิมอินเทอร์เน็ตรายปีจะคุ้มกว่าที่เป็นแบบรายเดือนที่เราใช้งานทั่วไปไปสมัครเองจะแพงกว่าครับแพงกว่าเยอะเลยอ่ะปีหนึ่งเราประหยัดเงินนะครับ 6,000 7,000 เป็นหมื่นบาทแล้วเอาซิมเน็ตแบบรายปีแบบนี้ครับไม่ว่า AIS รายปีนะครับ True รายปี dtac รายปีซิม NT รายปีนะครับ4ค่ายตัวเนี้ยเพื่อนๆสั่งซื้อไปนะครับสัก1ซิม1โปรนะครับผมเหมาะสำหรับดูหนังฟังเพลงแนะนำ6เมกนะครับเครื่องเดียวจะเอาแรงๆก็15เมกแล้วแต่เลยเพื่อนๆแล้วเอาไปใส่สล็อตที่1ครับเอาเบอร์เก่าของเราไปใส่สล็อตที่2นะสำหรับ Android นะแล้วเอาซิมในส่วนของตัวซิมเน็ตรายปีตัวเนี้ยที่เราต้องเปลี่ยนทุกปีซื้อทุกปีเนี่ยซื้อ1ปีจ่ายเงินครั้งเดียวนะครับปีหน้าหมดซื้อ1ครั้งจ่ายเงินไปถึงปีนู้นนะครับผมจะประหยัดมากๆเลยนะครับเอาไปใส่สล็อตที่1เราก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับผมอินเทอร์เน็ตยาวๆเลยปีนึงจบเลยนะครับอันนี้คือความคุ้มค่านั่นเองส่วนของตัว iOS นะครับผม iPad iPhone นะครับเราจะไปใช้งาน 2 ซิมได้อย่างไรนะครับเหมือน Android ได้ไหมได้ครับผม 1 คือในส่วนของ iOS นะ iPhone iPad นะครับเอาเบอร์เก่าของเราทำเป็น eSIM add เป็น eSIM นะครับผมในระบบ add ได้ครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำไม่เป็นนะไปที่ศูนย์ไปขอที่ศูนย์นะครับทำ eSIM ลงมือถือเครื่องเราใน iPhone iPad ได้ครับเอาเบอร์เก่าเปลี่ยนเป็นเติมเงินนะครับทำเป็น eSIM แล้วซื้อวันเอาเหมือนผมเลยนะครับครึ่งปีเนี่ยเสีย15 บาท 1 ปี 30 บาทลองดูนะครับความคุ้มค่านะแล้วเราไม่ต้องไปเติมเงินเลี้ยงวันเลี้ยงเน็ตเลยนะในส่วนของซิมหลักเราไว้ครับผมเราก็สามารถที่จะเอาซิมแบบรายปีตัวนี้ไปใส่สล็อตในส่วนของ iPhone iPad ได้นะครับซิมที่เน็ตรายปีอะไรเงี้ยสามารถใช้งานคู่กันได้เลยครับผมอันนี้ข้อดีเลยครับผมใครที่อยากจะสอบถามหรือว่าเอาไปใช้งานไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะสอบถามได้เลยเป็นแนวทางนะครับผมใช้งานอินเทอร์เน็ตรายปีเนี่ยซิมแบบรายปีซิมเน็ตซิมเทพอะไรประมาณนี้เพื่อนๆที่เราอยากจะใช้งานเหมือนผมนะเพื่อนๆผมใช้งานมานะครับผมตั้งแต่เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะมาอยู่ในกรุงเทพนะครับผมเน็ตบ้านก็ติดไม่ได้อยู่หอพักอพาร์ตเมนต์ผมมีมือถือมีในส่วนของคอมพิวเตอร์นะเพื่อนๆผมก็เอาซิมเน็ตรายปีตัวนี้มาใส่ตัวเราเตอร์1ซิมปล่อยอยู่ที่ห้องครับต่อกล้องวงจรปิด IP Camera ได้ด้วยนะครับผมเปิดทิ้งไว้เลย1ปีเสียซิมหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของมือถือนะครับ iPhone ผมอะเอาเบอร์หลักไปทำ eSIM แล้วก็ซื้อวันเอานะครับผมนะอันนี้แนะนำกันแล้วก็เอาซิมเน็ตรายปีตัวนี้ไปใส่มือถือนะครับผมสล็อตที่ 1 ใน iPhone นะครับใช้งานทุกวันทุกวันผมใช้งานมาไม่ต่ำกว่าเป็น 10 ปีแล้วนะใช้งานซิมเทพตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาครับตัวนี้ครับผมตกต่อเดือนก็ประมาณสักไม่เกิน 200 นะครับผม200 นิดๆอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดโปร15 เมกนะ200 นิดๆต่อเดือนถ้าเกิดหา12 เดือนนะครับแต่เกิดในส่วนของ6 เมกก็ประมาณสัก100 ปลายๆนะครับต่อเดือนนะครับถ้าเกิดหารนะหารต่อเดือนนั่นเองครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็ญาติพี่น้องผมนะครับก็รู้จักผมแนะนำกันนี่แหละเพื่อนๆก็แนะนำตัว6เมกนะครับส่วนมากจะใช้ของ True นะตัวซิมเทพ6เมกต่างจังหวัดรู้ในส่วนของ dtac นะครับตัว6เมกนะครับต่างจังหวัดเขาก็ซื้อเอาไปใช้งานใช้ดีครับผมดู YouTube ดูหนังฟังเพลงเข้าเว็บไซต์ดาวน์โหลดเกมเล่นเกมเนี้ยได้หมดเลยเพื่อนๆใส่มือถือนะย้ำนะครับเพื่อนๆใส่คู่กับซิมหลักก็ได้นะครับใครที่สนใจนะครับซิมเทพแบบรายปีอย่างนี้มีความคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมใครที่อยาก save เงินในกระเป๋าเรานะครับระหว่างเดือนระหว่างเดือนเราไม่ต้องไปควักเงินนะครับจ่ายเงินทุกเดือนทุกเดือนสำหรับค่าเน็ตนั่นเองครับสามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างคลิปได้เลยครับผม